จะบอกว่าเหนือกล้ามเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้อดีจะมาสรุปแค่คำสองคำเนี้ยไม่มีทางไม่ใช่เพราะมันขึ้นกับร่างกายของคน
อืม อืม
ว่ากระดูกเป็นยังไงเนื้อเรามีมากน้อยแค่ไหน
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ
คุณปุ๋ยเขามาทำอะไรที่ดรีมคลินิก
ขอรับทำหน้าอกค่ะ
เสริม
อ่ะทำหน้าอกกับคุณหมอทรงยศไปเนาะ1
เสริมหน้าอก
เดือนใช่ไหมคะเห็นบอกว่าคุณปุ๋ยเนี่ยเป็นพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะ
อืความเป็นพยาบาลนี้เราศึกษาหาข้อมูลยังไงบ้างอะคะ
ตอนแรกก็ถามจากเพื่อนที่เขาเคยเสริมหน้าอกมาแล้วก็หาข้อมูลเองด้วยอะค่ะ ศึกษาจากเว็บไซต์หลายๆที่
อืม
ที่อยากทำเพราะว่ามีปัญหายังไงบ้างอะยังไงครับ
เป็นคนหน้าอกเล็กอยู่แล้วอะค่ะ ก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ
เอ่อ
<chuckles> เวลาแต่งตัวมันก็จะดูแบบ
อืม
ไม่
ไม่มั่นใจ
สวย ไม่มั่นใจ
อืม
แต่เราก็ไม่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพอะเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของบุคลิกภาพส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องอยากได้ใหญ่มากก็ไซซ์ก็พอดีตัว
ใช่ค่ะ
เลือกยังไงว่าอยากได้ไซซ์เท่าไรยังไงตอนนั้นคิดว่ายังไงครับ
เลือกขนาดที่เรามั่นใจแล้วก็เหมาะสมกับตัวเราอะค่ะแล้วก็
ครับ
ต้องมาปรึกษาคุณหมอด้วย
เออตอนนั้นคุณปุ๋ยเล็งไว้เท่าไรอะตอนก่อนมาปรึกษาเนี่ย
ก่อนมาปรึกษาก็น่าจะสัก350ดูจากรีวิวด้วยแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็ก
อา ครับ
ไม่สูงเท่าไรคิดว่า
ครับ
อืม
350ก็ น่าจะโอเคค่ะ
อืม ครับก็ได้มาปรึกษากับหมอเนาะวัดขนาดตัวแล้วก็มาประเมินตัวซิลิโคนเนาะก็ได้ตามที่ต้องการเลย
ค่ะ
อ
ค่ะ
อื
า
ม
สำหรับเรื่อง การผ่าตัดเสริมหน้าอกนี่เรามีความกังวลอะไรก่อนที่จะมาทำยังไงบ้างไหมครับ
เห็นบอกว่าที่กังวลมากที่สุดเลยคือจะเหนือหรือใต้ดีเราศึกษามาว่ายังไงนะคะ
ส่วนใหญ่ที่ดูในรีวิวอะค่ะคุณหมอที่อื่นๆเขาก็แนะนำว่าถ้าทำใต้กล้ามเนื้อความเสี่ยงของการเป็นผังผืดเนี่ยอาจจะน้อยกว่า
น้อยกว่า
ที่
อืม
ใช่
ทำเหนือกล้ามเนื้อค่ะ
อืม
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงพอได้คุยกับคุณหมอทรงยศแล้วความคิดคุณปุ๋ยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ก็คือตัวปุ๋ยอะค่ะเป็นคน อกไก่อะค่ะก็คือหน้าอกห่าง
อืม
ประมาณ3นิ้ววางตรงกลางได้เลย
อืม
3นิ้ว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
คือเราถ้าเรายิ่งทำใต้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ถ้าเรายิ่งทำใต้กล้ามเนื้อมันก็ยิ่งจะทำให้แบบห่างอะค่ะไม่สวยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าน่าจะทำเป็นเหนือกล้ามเนื้อ
อา เหนือกล้ามเนื้อ
อืม
ก็เลยทำที่เหนือกล้ามเนื้อเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ ก็หลายคนหมอก็พูดแต่ว่าเขาก็ยังติดอยู่ในภาพเก่าๆนะเพราะว่ามีหมอรุ่นเก่าหลายคนก็บอกว่ายังไงก็ต้องทำใต้กล้ามเนื้อครับ
อืม อือหือ
แต่ลองไปดูคลิปของหมอก็จะมีอธิบายว่าการทำใต้กล้ามเนื้อหรือว่า Dual Plane เนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันว่ามันจะทำให้นมห่างได้ในหน้าอกของคนที่เป็นอกไก่อย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ อืม ค่ะ
หรือว่าหน้าอกที่มันผิดปกติที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับแต่การทำเหนือกล้ามเนื้อก็ขอ
อืม
ฝากไว้2เรื่องก็คือ1ซิลิโคนมันต้องดีพอครับ
อืม
ดีที่สุดของการทำเหนือกล้ามเนื้อก็ซิลิโคนMotiva
อืม
ครับเพราะว่าซิลิโคนMotivaเนี่ยโอกาสการเกิดพังผืดเนี่ยมันน้อยมากจริงๆครับเพราะว่าจากการที่ได้ลองทำแล้วก็จากการข้อมูลวิจัยมันก็ส่วนหนึ่งแต่จากการที่หมอทำเองมาเกินปีกว่าแล้วเนี่ย่
อืม ใช่ ใช
มันไม่มีจริงๆฮะมันน้อยกว่ายี่ห้อ Mentor จริงๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยวางใจได้ว่า
อืม
Motiva ใส่เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันปลอดภัยอยู่ครับ
อืม
แต่ข้อหนึ่งคือซิลิโคนต้องดีพอถ้าจะทำเหนือกล้ามเนื้อข้อ2เนื้อต้องมากพอครับ
ค่ะ อื
ก็คือเนี่ยต้องวัดกันดีๆหมอก็วัดแล้ววัดอีกเนี่ยวันที่ผ่าตัดเพราะว่าถ้าคนที่เนื้อไม่พอจริงๆหมอก็จะไม่ให้ทำเหนือกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าหมอแนะนำทุกคนว่าเหนือกล้ามเนื้อมันดี
ม อืม อืม อืม
คือมันไม่ดีในคนที่มันไม่มีเนื้อเนื้อบางมากบางคนถึงบอกว่า อาจจะต้องฉีดไขมันมันจะพอดีก็โอเคก็ให้ฉีดไขมันทำเป็นไฮบริดเพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้
อืม
แต่บางคนคือผอมมากจริงๆถึงฉีดไขมันมันก็ยังดูจะเป็นบล็อกอยู่เราก็อาจจะต้องทำใต้กล้ามเนื้อจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
จะบอกว่าเหนือกล้ามเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้อดีแล้วจะมาสรุปแค่คำสองคำนี้ไม่มีทางไม่ใช่เพราะมันขึ้นกับร่างกายของคน
อืม อืม
ว่ากระดูกเป็นยังไงเนื้อเรามีมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับคุณปุ๋ยแล้วเนี่ยปุ๋ย อกไก่แต่ว่าเนื้อเรามีเยอะพอสมควรจากการที่วัด บางคนบอกว่าดูเราก็มีเนื้อแต่จริงๆคือมันไม่ใช่มันต้องเป็นหมอต้องวัดความหนาของเนื้อด้านบนไม่ใช่เนื้อของนมที่มีนะครับ
ค่ะซึ่งพอทำออกมาแล้วอันนี้ก็เป็น
คือเดิมเรามี
หนึ่งเดือนเลยเนาะ
จริงเรามีเนื้อนะมีเนื้ออยู่ประมาณ200 cc อยู่บ้างนะครับแต่เพราะเอิญเป็นคนนมห่างเนื้อมันก็เลยมองไม่เห็นมันอยู่เนื้อไปอยู่ด้านข้างหมดนะครับ
อืม อืม ใช่ไหมคะคือเนื้อมันจะไปอยู่ด้านข้างๆเนาะแล้วก็เป็นอกไก่ก็คือตรงกลางมันนูนๆแต่อันเนี้ยเทคนิคเหนือกล้ามเนื้อซึ่งคุณปุ๋ยก็รู้สึกว่ามันชิดใช่ไหมหลังจากทำมันก็ชิดเหมือน
ใช่ค่ะ
ก็
ที่คุณหมอบอกจริงๆเนาะ
นมชิดไม่ห่างเพราะว่าถ้าทำใต้กล้ามเนื้อนมจะห่างมากร่องจะกว้างมากนะครับ
อืม ค่ะอืม
ก็จะได้ ที่ชิดแล้วก็ดูธรรมชาติอยู่ไม่เป็นบล็อกอันนี้ไม่เป็นบล็อก
พอดีกับขนาดตัวไหมคะคุณปุ๋ยรู้สึกว่ามัน <tsk> เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นแต่งตัวก็ได้หลายรูปแบบมากขึ้นค่ะ
อืมคือจากที่แบบอ่ะตอนแรกเราอาจจะต้องมีฟองน้ำอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เริ่มกังวลว่าจะใหญ่ไปหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> เพราะตอนแรกบอกเพื่อนบอกให้เผื่อเพื่อนบอกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
300 cc เขาทำไปมันเล็กไปผมนั่นก็เสียดายเลยมาบอกเพื่อนว่า
อืม
บอก
ใช่
เผื่อหน่อย
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เลยเผื่อหน่อยว่า3350ก็ทำ375เลยเผื่อซะหน่อย
อืม
แต่ว่า สำหรับที่ดรีมคลินิกเนี่ยไม่ต้องเผื่อครับถ้าลองแค่ไหนหมอว่ามันอยู่เท่านั้นจริงๆซิลิโคนมันไม่หดครับเพราะว่าที่ดรีมคลินิกเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ทำเนี่ยเทคนิคส่องกล้องอยู่แล้วครับหยุดเลือดแล้วมีใส่สายระบายเลือดอีก
อืม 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 ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นไม่บวมครับพอไม่บวมมันก็คือไม่ยุบ <laughs> พอ่ไม่บวมขึ้นมันก็เลยไม่ยุบลงมันก็อยู่เท่าไหนก็อยู่เท่านั้นนั่นแหละครับ
ใช อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเผื่อมากนะครับ
อืม
ไม่
ยกเว้นแต่ว่าคนถ้าอ้วนมากแล้วไปลดน้ำหนัก
เอ่
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณหมอ
ถ้าจะคิดว่าจะต้องลดน้ำหนักก็เผื่อได้นิดหนึ่งแต่ก็ต้องอยู่ใน
อื ม
limit ที่แบบพอดีตัวเนาะไม่ใช่แบบว่าเผื่อจนแบบว่าล้นเกินตัว
อืม อืม
ไม่ได้
ก็คือยังไงก็ต้องให้คุณหมอเป็นคนวัดไซส์ประเมินให้อย่างในวันที่วัดไซส์เนี่ยคุณปุ๋ยมีคุณหมอเลือกให้กี่
ใช่ แล้ว
choice คะ
มี2 choice นะคะถ้าจำไม่ผิดเป็น355กับ375
อืม อือหือ
อืม
แต่เราด้วยความในใจเนาะ
แต่ก็ ค่ะใช่
แล้วก็เอาเยอะไว้หน่อยเพื่อนบอกให้เผื่อ
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> เออ
แล้วเรากังวลเรื่องความเจ็บความอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็
ก็กังวลนะคะเพราะว่าดูมันเปลี่ยนไซซ์ จาก A ไปเป็น D เลยก็คิดว่า
อื ม
เนื้อเราจะต้องแบบมีการขยาย
อะฮะ
ต้องเจ็บแน่นอนแต่ว่า
แล้วพอทำไปเป็นยังไงบ้าง
ก็ จริงๆก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดมากค่ะ
อืม แล้วตอนทำนี่เราแบบเราเลือกไหมด้วยความที่เราเป็นพยาบาลเราต้อง
ก็
request ว่าแบบ ยาชาก็ได้หรือว่าเอาดมยาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือต้องนอนโรงบาลไหม
อืม
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆคิดว่าถ้ามาตรฐานห้องผ่าตัดของที่คลินิก มีมาตรฐานเหมือนกับที่โรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือสะอาดปลอดภัยแล้วก็ ความชำนาญของแพทย์อะค่ะก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำที่คลินิกก็ได้อะค่ะ
อื
เออ
ม
มีความปลอดภัย
ค่ะ
เหมือนกัน
แล้วเรื่องการติดตามของคุณหมอนี่เราครบ1เดือนคุณปุ๋ยได้เจอคุณหมอกี่ครั้งแล้วเอ่ย
เจอบ่อยมากเลยค่ะ <chuckles> แทบจะทุกอาทิตย์
อื
ค่ะ
ม
หมอก็เช็กอะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่ากว่าที่ซิลิโคนจะติดดีเนี่ยมันก็3-4เดือนอะนะครับที่มันจะฝังอยู่แบบติดกับตัวหน้าอกนะแต่ที่เราเห็นว่า1สัปดาห์หมอตัดไหมเสร็จเรียบร้อยเหมือนแผลข้างนอกจะติดแต่ข้างในอะมันยังไม่ติดอะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนิดหนึ่งว่าต้องมีเวลาพักฟื้นอะเนาะคือถ้าคนที่ทำงานเหมือนออฟฟิศอะนั่งทำงานเขียนงานกับโต๊ะมันก็โอเคไม่มีปัญหาก็พักฟื้นได้ทำงานน้อยๆแต่ถ้าเป็นพยาบาลบางทีต้องใช้แรงเนาะหรือว่าบางคนเป็นแอร์อย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องใช้แรงเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยคือทำงานได้นะครับช่วง1สัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยไปทำงานได้นะแต่งานบางอย่างมันทำไม่ได้เช่นงานที่ต้องยกลากเข็น
อือฮึ อืม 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 อืม
ปิดอะไรหนักๆอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยถ้ายังไม่ถึง3-4สัปดาห์เนี่ยหมอว่างดไว้ก่อนอาจจะต้องไหว้วานเพื่อนร่วมงานนิดหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เราต้อง plan งาน plan คนที่มาช่วยงานเรานิดหนึ่งนะครับ
อ่าได้ค่ะแล้วอยากให้คุณปุ๋ยมีอะไรฝากไหมส่งท้ายไปกับรูปสวยๆให้อัปเดตหน่อยว่าอันนี้ถ่ายครบกี่
เออ อันนี้
วันอะไรอย่างนี้ถึงจะเริ่มถ่ายได้
ครบ 1 ประมาณเกือบ1เดือนค่ะ
อืมก็เราก็ไป
ก่อนหน้าที่จะมาหาคุณหมอประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อมีอีกไหมคะเดี๋ยวช่วยเลื่อนให้ดูนิดนึงหน่อยนะคะ อ่าเราก็มีความแบบ
ก็ความบวมความช้ำนี่ก็หายไปแล้วแหละเนาะใช่ไหมตอนนั้น
เปลี่ยนลุคเลยเนาะ อืม
ค่ะ
เออ ก็ถ่ายรูปได้สวยขึ้น
ต้องมี retouch มีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
นิดหนึ่งค่ะ <chuckles>
<laughs> ก็แต่ว่าโดยรวมก็คือดีเลยเนาะสวยแล้วก็แบบ
ก็เปลี่ยนลุกเนาะเปลี่ยนลุกเออ
ดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคเลย เพราะตอนแรกมาเอาจริงๆแบบจำไม่ได้จำคนไข้ไม่ได้เพราะว่าวันมาทำคือเป็นอีกลุคนึงเลยแล้วพอทำเสร็จก็คือแบบสวยงามสะพรั่งมากก็ฝากส่งท้ายนิดนึงว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยมันช่วย
ใช่
เติมเต็มหรือมันเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงไปบ้าง
ก็อยากให้เลือกดีๆอะค่ะ
อืม
เพราะว่าคลินิกก็มีหลากหลายที่ เราต้องเลือก ที่ที่ คุณหมอมีความชำนาญเฉพาะด้านน่ะค่ะ แล้วก็คลินิกมี คุณภาพมีความปลอดภัยแล้วก็มีการติดตามดูแลคนไข้
อืม
ไม่ปล่อยปละละเลยค่ะ
อืม
เออ
ค่ะ
โอเค
ก็คือให้เช็กด้วยอะนะครับเช็กหมอด้วยเช็กรีวิวที่ไม่ดีด้วย
เนาะ
ค่ะ
เช็กกับแพทยสภาด้วยว่าเป็นหมอเฉพาะทาง
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ศัลยกรรมจริงๆหรือเปล่าเนาะเพราะบางที่
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ใช่หมอเฉพาะทางแล้วก็มาทำกันเยอะแยะเลยเนาะหลายคลินิกก็ผลมันก็
อื ม
อาจจะไม่ดีเท่าอะนะครับ
ได้งั้นมีคำถามทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับคนที่เป็นพยาบาลก็คืออยากรู้ว่าคุณปุ๋ยมีความคิดเห็นยังไงว่าเราเลือกหมอที่เก่งและดีและแล้วถ้าคนไข้ดูแลตัวเองหลังทำไม่ดีล่ะมันจะเกิดผลเสียยังไงบ้าง
อืม
อ่ะ
ก็ แน่นอนเลยค่ะมันก็อาจจะมีผลเสีย ใน
อืม
เรื่องของการหายของแผลหรือว่า การเข้าที่
อืม
ก็จะต้องดูแลใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษนิดหนึ่งแล้วก็รับประทานยาตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ต้องมาตรวจตามนัดน่ะค่ะ
อืม อืมเนาะ
ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติก็ต้องรีบแจ้งคุณหมอก่อน
ใช่
อ
ค่ะ
แต่ช่วง 3เดือนแรกอะก็เวลาทองเพราะว่าจะผิดทรงพังผืด
ืม
แผลนูนมันก็เกิดขึ้นในช่วง3เดือนแรกทั้งนั้นอะนะครับอืม
ค่ะ เนาะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เราได้ไลฟ์ที่เป็นสาระความรู้ไปก็บอกว่าพยาบาลมาคุยกันซึ่งเอาจริงเคสพยาบาลของที่ดรีมคลินิกก็เยอะมากเหมือนกันเนาะแล้วก็แบบ
เยอะครับอา
ทุกคนก็ล้วนแต่ศึกษากันมาแล้วก็ดูกันมาแล้วจริงๆว่าเลือกในเรื่องของแพทย์จะเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากลงนัดปรึกษาหรือว่าอยากคุยหรือทักสอบถามอย่างเงี้ยบางทีคนไข้ก็จะชอบ inbox เข้าไปถามแบบ พวกเฟซของคนที่มาทำแล้วอะไรเงี้ยก็อยากรู้ของคนไข้อะไรยังไงอย่างเงี้ยก็หลังไมค์มา DM มาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้แอดมินเป็นคนตอบให้คุยให้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ